คนไทยผมรู้คนไทย
ผม คนไทย
ผมรักผมไทย
อยากสิ่งนี้ให้คนไทย
ง่ายๆ แค่เป็นคนทายให้ถูกว่าพวกเขาพูดว่าอะไรในช่วงซีดทายได้นิดหน่อย
ก็ลุ้นรับรางวัลเงิน ห้าพัน บาททุกวัน
แกดเจ็ตทุกสัปดาห์
และเงินแสนกันทุกเดือน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกช่วงดีเจที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ไวมันพันใหม่
กลับเข้าสู่รายการเขย่งก้าวกระโดด
อันนี้ช่องเก้าการ์ตูนเลยฮะ
ผมเหมือนรู้สึกเหมือนเปิดศาลมากกว่า
เออ
จริงนะ
ผมเปิดตัวนักมวยได้ไหม
นักมวยเลยนะ
วันนี้อ้นจะได้ไปสถานที่ที่เย็นสบาย
บอกบอกน้องหน่อยว่า
มันดียังไงฮะที่นี่เนี่ยสวยงามแอร์เย็นสบายมีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำก็มีสระว่ายน้ำก็มีสระส่วนตัวด้วยใช่ไหมสระส่วนตัวด้วย
ถูกแล้วก็แบบมีนี่สวนแบบหย่อมหย่อมหย่อมด้วย
สวนหย่อมหย่อม
เออ
สวนหย่อมสำหรับแบบแบ่งเป็นให้แต่ละที่เป็นของคุณ
ใช่
สวนหย่อมส่วนตัว
ครับ
ตัวอีกเหรอ
ยังไม่พอมีสถานที่ออกกำลังกายให้คุณกว้างขวาง
เห็นช่วงนี้แบบกล้ามเริ่มเล็กไง
เริ่ม
ทำงานเยอะครับส่งคุณไปเล่นกล้ามเพิ่มอีก
ใช่ป๊าบป๊าบเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูดีสำหรับผมเหรอครับ
ครับ
ผมเหรอ
ครับ
โอ้
บอกแล้วพี่รักน้องขนาดไหน
ครับ
ตังค์ทั้งหมดเนี่ยเอามาจากพี่ดอสพี่มอบให้น้องเลยวันนี้
ครับโอ้ รู้สึกดีนะ
อย่ารอช้า
รู้สึกดีแปลกๆ
นั่งอยู่ทำไม
โอเคโอเคโอเค ในช่วงออกสนามวันนี้ครับผมพาทุกคนมาพื้นที่สำหรับน้องหมาครบวงจรใจกลางเมืองกันเลยทีเดียวกับ Doggie Doo และแน่นอนเลยนะครับผมก็ไม่พลาดที่จะพาน้องหมาตัวแสบของผมมาอีกด้วย แต่ว่าที่นี่จะครบวงจรยังไงและจะเป็นสวรรค์ของน้องหมาขนาดไหนตามผมมาเลยครับ มิกกี้ มิกกี้ โอ้ ไม่ฟังผมเลยฮะผมว่าเดี๋ยวต้องลองมันไปฝึกสักหน่อยดีกว่าดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะฮะลองตามมาดูเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่คือสถานที่นะฮะเรียกว่าครบวงจรทุกอย่างนะของน้องหมานะครับก็คือ Doggie Doo นั่นเองนะครับแล้วก็มีพี่ณดานะฮะเป็นคนคอยดูแลที่นี่หมดเลยนะครับที่นี่ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เปิดมาแล้วสิบปีค่ะ
ครับผม
ปีนี้ปีที่สิบแล้วก็ก็ให้บริการครบวงจรทุกอย่างก็ลูกค้าก็ มาเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ที่บอกว่าครบวงจรนี่คือครบวงจรด้านไหนบ้างครับมีส่วนไหนบ้าง
มีสนามฝึก
ครับ
มีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
มีฝากเลี้ยงโรงแรมแล้วก็อาบน้ำตัดขน
ครับผมพูดง่ายๆคือครบทุกอย่างแหละนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้น้องหมามาปุ๊บกลับมาสวยหล่อใช้ไลแล้วก็ด้วยคุณลักษณะของนิสัยที่ดีกลับไปด้วยนะฮะเชื่อฟังด้วยใช่ไหม แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างฮะ ดีไหมครับ
ก็ก็ดีค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็มีทั้งคนฝรั่งคนไทยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่อยู่ในเมืองแล้วก็
อืม ครับ ก็มาเยอะ ครับ
ขับรถมาก็สะดวก
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ตอนนี้มันกำลังหอบเลย ด้วยความที่มันอ้วนมากนะฮะ
<laughs>
ตัวนี้ชื่อน้องมิกินะครับ ก็ตอนนี้ห้าขวบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาตอนแรกๆนี่ ผมเท่าไหร่อ่ะ มันซนมาก
ค่ะ
ผมก็เลยล่อมันด้วยการใช้อาหารอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
ก็เลยอ้วน แล้วพอเวลามีอาหารกินนะฮะ
อ๋อ
เข้าไปแตะใกล้อาหารไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
มันจะขู่และโกรธมากจะกัดด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ช่วย
อ๋อเหรอคะ
train หน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งต่อให้ครูฝึกช่วยดูแลให้ค่ะ
นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากฮะ เฮ้ย เฮ้ย โย
เจรู้ไหม
ไม่รู้
เขาบอกว่าสุนัขเนี่ย เสียอย่างเดียว
ว่า
ไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษามนุษย์ได้
โอ้เออนะ
แต่ว่ามีแต่ว่ามีภาษาร่างกายที่มันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้
ยังไงยังไงบ้าง
body language อย่างเช่น
ครับ
หูตั้ง
อ้าวหูตั้ง
สายหาง
หูตั้งนี่เป็นไรหูตั้งเป็นไร
หูตั้งหูตั้งและสายหาง
อ่า
อ่าแปลว่าดีใจ
อ๋อ
ลองทำดิลองทำดูดิอ่ะ เออ
เหมือนปลาผมทำแล้วเหมือนปลา
มาถึงแล้วสระว่ายน้ำนะฮะ มานี่เลย มานี่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต๋งครับ
พี่ชื่อเต๋งนะฮะพี่เต๋งนะครับวันนี้จะเป็นคุณครูนะฮะ
ครับผม ครับ
สอนเจ้ามิกิว่ายน้ำ
ครับ
ผมถามมาดีกว่านี่ปกตินี่สุนัขทุกตัวนี่คือว่ายน้ำได้อยู่แล้วป่ะครับ
ก็บางตัวก็ว่ายได้ครับ
ก็ว่ายได้ บางตัวก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อันนี้ไม่มีประสบการณ์เลย
ครับ
ห้าปีแล้วด้วย คิดว่าจะไหวไหมพี่
ก็ไหวครับ
ไหวอยู่นะ
ครับ
ยังไงฝากพี่ด้วยแล้วกันนะฮะ อ่า
ครับผม
ไปแล้วนะจ๊ะ โชคดีนะครับ หลังจากว่ายน้ำเสร็จนะฮะ ตอนนี้มิกิจะมาอาบน้ำนะฮะดูสบายใจ เดี๋ยวรอตอน train นะฮะบอกไว้เลยปลา เอาละครับหลังจากที่มิกิของเรานะครับได้สบายใจมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งว่ายน้ำอาบน้ำตัดขนแต่งขนหวีขนนะฮะแล้วก็ตัดเล็บด้วย ตอนนี้แหละครับ เราจะมาเอาคืนนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะขอสวัสดีคุณครูพี่บอยก่อนเลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคุณครูวันนี้จะมา
สวัสดีครับ
train นะฮะหรือว่าดัดนิสัยน้องมิกิด้วย
ครับผม ครับ
นะฮะนี่คิดว่าไหวไหมครับคุณครู
ไหวครับผม
ไหวอยู่นะเฮ้ยแต่มันดื้ออยู่นะ
ครับ
ห้าขวบแล้วด้วยเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
อันดับแรกเลยนะฮะ
ครับผม
เรียกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมา
อ่าครับ
เรียกไม่ค่อยมา เวลามีอะไรให้ความสนใจหนึ่งแวบหันไปปุ๊บหายไปเลย
ครับผม
นะฮะ อันนี้จะเรียกยากไหมครับคุณครู
ก็ไม่ยากครับผม
ไม่ยากนะ
ง่ายๆครับผม
ง่ายๆเลย
ครับ
และที่นี่นะฮะ Doggie Doo นี่ถือว่ามีการ train ฝึกสอนประเภทไหนบ้างครับคุณครู
ก็จะมีฝึกพื้นฐานในสายจูงนะครับผม แล้วก็จะมีฝึกวิ่ง
อืม
Dog Agility คือวิ่งหลบหลีกอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมแล้วก็แก้ไขพฤติกรรม
ครับ อืม
เช่นแบบดุร้ายอะไรอย่างเงี้ยกัด
ครับ
คนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าสังคมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ยังพอเข้าได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการกินเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอให้คุณครูช่วยฝึกสอนหน่อยละกัน
ครับผม
นะครับ
ไปเดินไปลูกเดินไปเดินไปเดินไปดีมาก ดีมาคอยมาเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามาดีมาก
เฮ้ย โอ้โห พี่ดอท
โอ้โห
อ้นนี่ไปแป๊บเดียวนะเนี่ย
อือหือ
สั่งสุนัขได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
อืมไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ตกใจเลยอ่ะ
เออไปทำยังไงเนี่ยถึงทำได้ขนาดนี้
นั่นน่ะดิ
อ่า
โอ้โหดูดิดิดิแป๊บเดียวเดินลอดใต้หว่างขาได้ขนาดนี้เลย
โอ้โหแยกไม่ออกเลยอันไหนเป็นสุนัขอันไหนเป็นอ้น
เออ ฮะ
เออ
ใกล้เคียงกันเลยใช่ไหม
อืม
อืม โอ้โห เป็นไง ไม่ธรรมดา
นี่ไง
ไม่ธรรมดา
ไปยืน ยืน
ยืน
ไปรอด ไปรอด
แอมบี้ โอ้โห
มาลงมาเร็ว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 แปดเร็วเร็วมีเลขแปดเร็ว
นี่นี่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห
ดีมากดีมาลงมาเร็วเร็วเร็วมาเดินมาทางนี้ไปรอด
นี่นี่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ดี มา
ผ่านพ้นไปแล้วนะฮะกับการออกสนามในวันนี้นะครับกับสถานที่สำหรับสุนัขครบวงจรเลยนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอีกด้วยนะฮะกับ Doggie Doo นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะผมพาน้องมิกินะครับมาครบถ้วนเลยนะฮะว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแต่งขนแล้วก็ตัดเล็บอีกด้วยที่สำคัญเลยนะฮะมาดัดนิสัยนิดหน่อยนะครับกับการ train นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าวันเดียวไม่น่าจะพอครับเพราะฉะนั้นนะฮะจะต้องมาบ่อยๆแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถมาได้เลยนะฮะใจกลางเมืองนะฮะกับ Doggie Doo นะครับมาฝึกน้องหมานะฮะให้เป็นเซเลบกันนะฮะหรือว่ามาดัดนิสัยเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อให้น้องหมานะครับได้น่ารักกับเราแล้วก็อยู่กับเราได้แข็งแรงตลอดไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จครับ happy ทั้งคนแล้วก็ทั้งสุนัขด้วยใช่ปะนะไม่สนใจเลยนะครับยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อฮะกับรายการเขย่งก้าวกระโดดครับ
และแล้ววันที่นักออกแบบรอคอยก็มาถึงครับ กับวันที่จะสามารถวาดภาพลงบนแพดแล้วภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็น สาม มิตินั่นเอง Gravity Sketch คือการวาดภาพอย่างรวดเร็วในลักษณะ สาม ดี ครับ ที่คุณสามารถวาดภาพความคิดของเราเนี่ยลงไปบนแพดได้เลย ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Gravity Pad และ Gravity Pen ที่ต้องใช้ควบคู่ไปกับแว่นตาพิเศษที่คุณจะสามารถมองเห็นภาพที่คุณสเก็ตลงไปบนแพดลอยขึ้นมาอยู่ตรงหน้าคุณเลย สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้สามารถทำให้เราสร้างสรรค์ผลงาน สาม ดี ออกมาได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องมานั่งวาด Perspective หรือต้องใช้โปรแกรมสำหรับวาด สาม ดี ต่างๆ ให้ยุ่งยากกันอีกแล้ว แม้ว่า Gravity Sketch จะยังไม่ได้ผลิตออกมาให้กับทุกคนได้ใช้กัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวต้นแบบออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในโลกอนาคตอันใกล้นี้ นักออกแบบทุกคนต้องได้ใช้อย่างแน่นอนครับ
ช่วงหน้าพบกับตัวจริงของภูริหัสดิน ผู้ชายที่เป็นได้ทั้งเทรนเนอร์ และเชฟที่ร็อกที่สุดในเมืองไทย ติดตามได้ในเขย่ง ก้าว กระโดด
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย